กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้แม่น้องปามี่ก็ได้เดินทางมาหน้าน้องหนิงเนาะ ก็มา ถามเรื่องราวความฮักของน้องหนิงเนาะเฮาก็เห็นในช่อง หลายๆช่องแล้วเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ว่าจั่งใดอะ ก็มีแบบ บ่ค่อยปานใดว่าซั่นเนาะ แต่เฮาก็ยังบ่ฮู้กกปลายสาเหตุเนาะ ว่าเพิ่นได้ คบกันต่อหรือว่าเลิกกันแล้วหรือว่าจั่งใดเฮาก็ยังบ่ฮู้ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็สิได้ฮู้ในมื้อนี้แหละเนาะพอดีว่าแม่น้องปามี่ก็มาฮอดมาถึงหน้าน้องหนิงแล้วก็ โอเคได้เข้าไปโอ้ไปลมกับแม่น้องหนิงกันเลยเนาะเพราะว่าน้องหนิงเพิ่นก็บ่สะดวกออกมาเว้าว่าซั่นเนาะ โอเคเข้าไปหาแม่น้องหนิงกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
งามกว่าไปตกประเทศใด
สบายด
สบายดี
สีบายดียายสบายด
นี่เป็นคู่คู่คีน
สบายดี
เลย
เฮาก็หลังจากที่ว่าได้ยินข่าวคราวเนาะ
แม่น
ก็ จั่งใด
เป็นจังได้เรื่องราวเนาะข่าวข่าว
มา
โอ้ยเพิ่นก็มาเยี่ยมมายามนี่แหล้ว
อ๋อโดย
เพิ่นก็มาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เยี่ยมน้องก็แม่นเพิ่นก็บ่ได้ว่ามาแต่งมาขอดอก
บ่
มาดินเพิ่นว่ามาเยี่ยม
โอ้โดยโดย
มาว่าคำว่านั่นกับเพิ่นว่าอยากได้น้องหนิง
โดย
เอาเมื่อเลี้ยงแม่เพิ่นน้องหนิงก็บ่เมื่อ
โอ้ก็คือว่าเพิ่นอยากได้น้องหนิงเมื่อเลี้ยงแม่
แม่น
โตเพิ่นเองได้ซะ
โตเพิ่นเพิ่นสิไปเฮ็ดงานอยู่ชีวิต
โอ
อ๋อเพิ่น้สิไปเฮ็ดงานอยู่สวิต
บ่อยู่สิใด แม่น
อยู่ต่างประเทศ
คันว่าเอาน้องหนิงเมื่อเลี้ยงแม่อยู่บ้าน
เลี้ยงแม่อยู่บ้าน
ทางอ้ายเพิ่นสิไปเฮ็ดเวียกบัดนี้
อืม
อยู่กับแม่
อ๋อ
โอ้
เพิ่น
โดยโดยโดย
คือเป็นกันเนาะ
น้องหนิงเนี่ยบ่เมื่อ
โดย
น้องหนิงว่าบ่เมื่อขอเวลาก่อนให้อ้ายอยู่ให้มันนั่นดิ้นกันก่อน น้องหนิงว่านำแม่นะเออ
อืม
คำว่าอยู่ก็อยู่แล้วบัดว่าบ่อยู่
โอ้
ว่าก็ว่าเอ้าบ่เป็นไร
อ๋อเพิ่นว่าแบบนี้บ่
เพิ่นเว้าไปสิ
อืม
น้องหนิงว่าเอ้า บ่แม่นเฮาบ่เอาได้เราบ่อยู่นำเฮาก่อนอยากให้เฮาไปโลกเฮาบ่ไปแม่เอ้ยเฮาก็ยังบ่จักหยังฮู้แต่หน้าใจเราจักสิเป็นจังไร
อืมโดยโดย โดยโดย
คนบ่ทันได้ไปนำกันก่อน
ฮู้กันนำข้าวแล้วสิไปโลดเนาะ
แม่น
แม่นก็ทันได้เอ็นปานใดว่ะ
บัดไปแล้วสิอันอ้ายเพิ่นก็สิไปนั่นยังประเทศนั่นบ่
สิไปป้าน้องไว้น้องบ่คิดว่าเออคำกูไปนี่ พ่อแม่เพิ่นก็อายุ80ปลายแล้วกูสิเว้าได้ใดเด้นำพ่อนำแม่เพิ่น
จักสิปรับตัวแบบใดเข้ากันวะ
ลางเทื่อ แม่เพิ่นบ่ปากลูกตัวบ่ปากก็ทำไปบ่ได้มันว่าเฮาก็คนบ่รักบ่แหลม
อืม
เฮาสิไปไล่บ่แม่แล้วเพิ่นทำอยู่ทำกินกับของเพิ่นอยู่พุ่นเฮาสิเฮ็ดเป็นบ่
แม่น แม่นเนาะ
เฮาบ่คืออยู่นำเฮาได้แม่เอ้ยเฮาอยากเฮ็ดเฮ็ดเฮาบ่เฮ็ดก็อย่ามันว่าเฮานั่นคำอ้ายอยู่นำแหละ ก็สิเอา
อื
น้องนั่นเว้าอยู่
มโดย
คำว่าน้องไปพุ่นน่ะบ่ไปคำไปก็ไปนำผัวเฮาก็อยากอยู่นำลูกนำผัวมันว่าเอาว่าเฮาไปป้าพุ่นเฮามันบ่อยู่
โอ้
เอาไปมาน่ะซ้ำเอาเฮาไปเฮ็ดเลี้ยงแม่เพิ่นคนจ้างเนาะแม่มันน่ะผัว แม่ว่าเอ้าบ่อยู่ก็ยากผัวเฮาก็อยากอยู่นำผัวคือกันเอาผัวมันว่าซั่นนะตอบแม่
อืมโดยโดย
ก็ ผู้นั้นเพิ่นก็ว่าอ้าวน้องหนิงยังว่าแบบนี้ อาจจะว่าอะไรแล้วเจ้าคุยกันนี่ได้ดูเอ้ยว่ะ บอกกันว่าลูกก็ให้เวลาน้องนี่ เพิ่นก็ว่าบ่ได้แล้วบ่เอาก็บ่เป็นหยัง
โอ
ตอบน้องเพิ่นอ้ายก็บ่ว่าหยัง
้ก็คือเพิ่นน่ะ แบบนั้นเลยเนาะ
อ้ายเพิ่นเว้าสิได้
อืม
ว่านั่นน้องหนิงเมื่ออยู่คำว่าอ้ายอยู่
โดย
ถ้าว่าอ้ายอยู่นำเนาะถ้าว่าเมืองอยู่พุ่นอยู่นำแบบ
เมื่อกินหยังก็กินไปหยังก็ไปอยู่นำกัน
เว้าง่าย
นี่ให้น้องเมื่ออยู่น้องบัดบ่เมื่อน้องบัด คนแบบบ่มีหัวคิดปานใดแล้วคนบ่ฮู้ชึกหยังหั่นนะ
โดยโดย อืมโดยคันว่าไปพุ่นก็อาศัยอยู่กินนำผัวว่าซั่นเนาะอาศัยผัวว่าซั่นซะ
แม่น ไปหยังก็อาศัยผัว
แบบว่าผัวพาไปพาเฮ็ดพาสร้างอันนี้ไปผัด
แม่น แม่นี่บ่เว้าแม่นี่จะให้เอา จะให้ลูกเอาบัดข่มเหงลูกบัดยันมันเป็นไปบ่ได้
โดยโดยโดย
โดย
แต่ลูกอยากไปแม่ห้ามนี่โอ้ยแม่บ่ให้ไปแต่ลูกเอ้ยก็ลูกห้ามบ่ได้ก็ปล่อยไปแม่น่ะ
อืมแนวลูก
บ่ได้ยาก
อืม
มักฮักกันเด้เนาะเราห้ามบ่ได้
พ่อแม่เอ้ยน้องพร้อมเพรียงเบิดพ่อแม่ครอบครัวน่ะ
โดย
แต่มันใจมันนี่มันบ่อยากไปลูกนั่น
ก็คือเราเว้านั่นเนาะ
ลูกนั่นบ่ไป เฮาไปก็มีผัวอยู่นำหมองใคร
แม่นอยู่คนละทีป
โดย
อยู่คนละที่จักเพิ่นจะมาหึงมาง่าย
เนาะ แม่น
อืม
แม่นอยู่โทรคุยกันกะ
โดยโดย
เฮาก็บ่คักแล้วคำมาน่ะเฮาเทื่อญาติเฮาไปชมแซ่มาเป็นคนลาวน่ะเป็นคนต่างลาว คือผู้พะโลพะงานเฮาเล่มันว่ามันเว้าไปจี้เด็กน้อยมันคิดบ่คือกัน
อืม
แม่น
โดย
ว่าเฮาก็บ่จักคำเว้าลูก เว้าสิแล้วเว้าลูกนั่นเพิ่นก็ มีไรลูกว่าอยู่เวลาให้น้องก็บ่ได้บ่พากันไปหากินไปแต่ว่าลงห้วยลงห้องให้มันดื้อจังมื้อจักคืนแต่ก็มันก็เป็นไปมันดอก
อืม
แม่ก็สิได้เพิ่นก็บ่อยู่ ลูกสิกลับได้แม่เอ้ยเพิ่นว่า
อืม โดย
เออกลับก็แม่ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นอยู่ แต่เพิ่นให้เมื่อชงน่ะแม่เมื่อบ่ได้น้องดิงก็ให้แม่ก็ให้บาดนี้ ก็แม่นอยู่เพิ่นว่าบ่เมื่อชงก็บ่ได้เมื่อดี
อืม โดย
เมื่อบ่ได้ได้เดี๋ยวเบิ่งน้องก็ให้บาดนี้ ให้หยังให้กี่ฮอดอ้ายคนน่ะบ่ตัดสินใจให้กัน ถ้ามาอ้ายขอเวลาให้น้องแน่ก็สิเป็นไปไล่อยู่
อ๋อ
อืมโดย
บัดนี้
นี่ทาง
โดย
อ้ายเพิ่
อ้ายเพิ่นบ่ให้เวลาบ่
นก็ว่า บ่เป็นหยังบ่เอาก็บ่เป็นหยัง
โอ
เพิ่นก็เว้าสิได้กับน้องกับแม่นะแม่ก็จนเอ็นให้เอาอยู่ซะก่อนเอ็นลมกันซะก่อนลูก
อ๋อ้ โดยโดยโดย
คำว่าเป็นไปไล่ของเทื่อมันคือกำลังก็มีคนมันบ่ทันได้ไปนำกัน แม่บอก มันก็บ่ได้ว่าอย่างนั้นมันก็ไปหากินก็ไปเขาสิลงหาลงไม้ห้วยก็ไปลูกเอ้
โดย
ทางน้องหนิงก็พาไปเนาะ
ยเราก็บ่ เราสิพาไปมันสิพาไปเราก็บ่อยู่
อืม
อืม
มันมีแต่ว่าไปสิกลับ
เออทางอ้ายเพิ่นน่ะบ่
เพิ่นสิกลับเพิ่นว่าเลยกลับบ่เป็นหยังจะไปหาเที่ยวไหมเพิ่นก็ตอบอยู่บ่แม่นว่า
เออ
นั่นดอกมาก็นี่ไปหาเที่ยว เมืองลาวก่อน
โดย
เอ็นกับแม่นั่น มันนี่เนี่ยน้องนิงกับจักคมเมาแล้วอ้ายแบบนี้แต่ก็คนน่ะบ่ปากนำกันมันนี่นั่งพ่อไผพ่อมันบาดนี่
เลย
อืม
นะ มันบ่แม่นว่าน้องนิงบ่เอาดอก
โดยโดย
เอาแต่ว่ามันบ่ดึงเว้าแม่ว่ามันจังมันดึงมันไปเองมันดอกเฮาไล่กันไล่น่ะไปไล่เบิด
ด้วยง่ายกระทั่ง
เรื่องคนนี่
น้องเพิ่นก็อายุยังบ่ถึงกาลเนาะอายุเพิ่นยังเท่าใดก็อายุเพิ่นก็
เก้า
19 ปีหั้นเดะก็ยังแบบว่ายังบ่เห็นกว้างไกลว่าซั้น
19 ปีอ๋อ
แม
ซะเนาะ
แม่น
ก็เลยบ่กล้าเสี่ยงไปหั้นนะ
่น แม่น
ๆน้องก็ยังอันนั้นเนาะอายุยัง
ยังเพิ่น
แม่น
น้อยอยู่
ยังย้านอยู่ยังคิดย้านอยู่หั้นนะ
แม่นคำว่าไปปึ๊บอยู่กับเราดีนั่นมันไปไล่
อืมแม่นได้ถ้าว่า
มันก็ไป อยู่กับเราดีนั่น
เราตกลงปลงใจว่าจะเอากันเด้เนาะเราก็เลยไปสร้างนำกัน
แม่น มาเพิ่นก็บ่ได้ถามเรื่องกระดองของชอดกับแม่
อืม
เพิ่นก็มีแต่ว่ามาเยี่ยมน้องหนิงถามเบิ่งน้องหนิงเอาหรือบ่เอา
โดย
แม่ก็เลยว่าเอ้าเจ้าเว้ากันแม่นี่เว้านำบ่ได้ เจ้าเคลียร์กัน
อืม
มันบ่เคลียร์นั่งคนกลางให้แม่นั่งสิเขาก็บ่ปากนำกันบาดนี้
โดย อืม แม่เป็นคนกลางบัดนี้เนาะแม่เว้าแทน
แม่เป็นคนพังเว้าหลายให้แม่นี่เว้าก่อน
ก็อยากยากอยู่เด้เนาะ
เว้าง่ายๆก็คนสองคนเนาะให้คุยกันให้ลมกันว่าซั้นซะทางแม่เพิ่นก็ว่าซั้นนะ
แม่น แม่นแม่ก็เว้าอยู่ยากเด้ว่ะแต่มักนี่มักคนบ่ตัดสินใจกัน
แม่นๆๆ
ต่างคนต่าง
ผู้นี้ก็คัดเอาผู้นั้นผู้นั้นก็คัดเอาผู้นี้นะ
อืม อยากได้ใจเนาะ
แม่นๆยังต่างคนต่างขัดกันว่าซั้นซะเนาะ
ต่างคนต่างคัดกัน
แม่น แม่นอยู่ไผก็บ่ตัดสินใจกันนั่นมันดอกเป็นแบบซี่
แม่นแหละ
เพิ่นก็บ่ได้โทรมาหาเลยดอกเพิ่นไปก็บ่ได้โทรหามัน
โดย อืมหลังจากที่ว่าเพิ่นกลับไปรอบนี้เพิ่นก็บ่ได้โทรมาบ่
บ่ได้โทร
โอ้โดยโดย
แต่ให้ก็ให้แล้วมันก็ให้คือกันบ่แม่นให้แต่อ้ายมัน พ่อแม่ก็ให้มันคือกัน ให้ยังให้เห็นความดีเพิ่น
โดย
แต่มันหักมันบ่ไปไปบ่ไล่นี่ มันคิดถึงความดีเพิ่นช่วยเหลือไล่แต่มันให้มันว่า
อืม
สิเอากับมันบ่เพิ่นก็บ่เอาเฮาอยู่พี่
อืม แบบต่างคนต่างคัดกันเนาะ
คอยให้เฮารู้สึก แม่น
สองฝ่ายเลยแบบ
แม่ก็บ่จักความเว้าว่ะเฮ็ดจั่งใดสิคุมให้ลูกไปก็ย้านทั้งตาบ่เห็นเฮาก็ย้านมันเป็นไปบ่ไล่ว่ะคุมคืนได้ก็บ่ได้
แม่น โดยๆๆ
แม่นแม่นตัวนี้เนาะ
ก็ว่าเออแม่เอ้ยจั่งใดก็อย่าเวลาให้ลูกก่อนจัก3-4วันลูกสิอยู่ซะก่อน แม่ก็อนุบายให้ ไปเอาไปใส่กะยาแนวเข้าไปเองไปร่วมกันได้ นี่เราแบบว่าเออที่ใดลูกก็ กลับได้แม่เอ้ยเมื่อแล้วเราก็เว้าอยู่
อืมโดย
ที่ใดก็ยาเป็นไปบ่ได้แต่ก็บ่เป็นหยังบ่ได้ว่าหยังกับน้องนิ้งเราก็เว้าสิแล้ว เราก็เว้าแม่ก็ขอโทษแล้วลูกเอ้ยว่าที่ใดก็แม่ขอโทษว่า
โดย
ขอบมุกขอบใจลูกว่า ไปมาหามาเวน้องแม่ว่าคำว่าไล่ ที่พังดีก็ได้ผู้มาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ก็จะลืมน้องอย่าลืมแม่ว่ะมาเมืองลาวก็มาหาเวน้องแม่แม่แน่
อืม
มาเยี่ยมมายามเนาะมา
ครอบครัวเป็นจังไดมาเยี่ยมมายาม เว้าสิแล้ว
ทางบอก ทางอ้ายเพิ่นไว้นั่นบ่
อ้ายเพิ่นเว้าน่ะแต่เพิ่นคุยมาตะกี้น่ะว่า
อืม
คำเป็นไปบ่ไล่อันคำเป็นไปบ่ไล่แต่ก็เช็ดได้น้องนิ้งว่ะ เป็นไปบ่ไล่แต่น้องน่ะบ่คุยนะคุยก็บ่มีความหวังมันเว้าสิแล้วอ้ายมันโทรมาน่ะ
อืม
โดยๆ
อ้ายฮักน้องซำใดอ้ายฮักซำใดน้องฮักซำนั้น
โดย
โตเพิ่นน่ะนะ
อืม
เออคำว่าน้องมือเลี้ยงแม่แต่กะน้องสิหาเอาผู้ใหม่มาเลี้ยงแม่
โอ้
อ้ายกับน้องนี่บ่เป็น บ่าวสาวกันแล้ว ເວົ້າຊິວ່າກັບນ້ອງໜິງນະ ເພິ່ນຄຸຍໂທລະສັບນັ້ນ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ໂດຍ.
ເປັນແຕ່ຜູ້ລຶ້ງກັນຈັກກັນຊື່ໆວ່ານະ ເວົ້າໃສ່ນ້ອງໜິງນັ້ນ ອ້າຍກັບນ້ອງບໍ່ເປັນຜູ້ບ່າວຜູ້ສາວ ເປັນຊູ້ເປັນແຟນກັນແລ້ວລາວວ່າ.
ໂດຍ.
ແຕ່ນ້ອງໜິງນີ້ຄຶດບາດ ໂອ້ ລາວເປັນແບບນີ້ ຕ່າງແຕ່ລາວມາໃຫ້ຕິດຟືນຕິດໄຟໃຫ້ເບິ່ງ ວ່ານ້ອງໜິງມີຜູ້ບ່າວຫັ້ນນະ. ມັນກໍແປກຄືກັນ ມັນມາມື້ເຊົ້າມັນກໍມາຫາແມ່ໂລດ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຖາມໂລດ ມັນມາກະມັນບໍ່ມີ ແຕ່ວ່າໃຫ້ລູກຂ້ອຍລໍລຸ້ນນີ້ 3 ເດືອນ 4 ເດືອນວ່າ ເອົາໃຈໃຫ້ຜູ້ນີ້ນະ ມັນມາມື້ນີ້ມັນເປັນຫຍັງແບບນີ້ວ່າ ແຕ່ມີຜູ້ຈະກີດຈະຫຍັງກັນ ມັນກໍເອົາໃຈໃສ່ແຕ່ຜູ້ດຽວວ່າ ບໍ່ໄດ້ໄປໃສ ແມ່ກໍບັງຄັບໄດ້ຄືກັນ.
ໂດຍ.
ມາເປັນແບບນີ້ມັນຈັ່ງເປັນ ມັນເປັນນີ້ໄດ ແມ່ກໍອຸກຄືກັນ ແມ່ກໍບໍ່ມີອັດຄວາມສະບາຍໃຫ້ລູກໄດ້.
ໂດຍ.
ເຈົ້າສອງຄົນເດ້ ເຈົ້າສອງຄົນ ສອງ
ລົມກັນເດ້
ລົມກັນ
ທາງແມ່ກໍບໍ່ຮູ້ນຳເນາະ.
ຄຳລູກບໍ່ເວົ້າຟັງແມ່ກໍບໍ່ຈັກ ມັນກໍມາຖາມແມ່ ມັນກໍເວົ້ານັ້ນ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນໂທມາຖາມກໍໄປບໍ່ ນ້ອງບໍ່ໄປ ຄຳອ້າຍຢູ່ພີ້ນ້ອງເອົາ ມັນເອົາແຕ່ຄວາມເກົ່ານັ້ນ. ເຮົາກໍເວົ້າຢູ່ ລູກເອື້ອຍຂົ່ມເຫງໃຫ້ໄປ ໄປແມ່ ມຶງເປັນຫຍັງບໍ່ໄປ ບໍ່ໄປ ແຕ່ມຶງຢູ່ນຳຜົວມຶງ ມັນວ່າ.
ເພິ່ນເວົ້າໃສ່ເອື້ອຍນະບໍ່?
ເວົ້າໃສ່ເອື້ອຍນະ.
ອໍ ມຶງຢູ່ໃສ ທາງນ້ອງໜິງຕອບເອື້ອຍບໍ່?
ຕອບເອື້ອຍ ມຶງຢູ່ໃສ ມຶງຍັງຢູ່ນຳຜົວ ກູໄປ ກູກໍຢູ່ນຳຜົວ ມັນວ່າ ມັນເວົ້າໃສ່ເອື້ອຍຊີ້. ເອື້ອຍບອກ ເອື້ອຍນ້ອງນີ້ພ້ອມເບິດໃຫ້ມັນໄປ ມັນບໍ່ໄປ.
ໂດຍ.
ເວົ້າມັນບໍ່ໄດ້ ເວົ້າຫຼາຍມັນກໍໄຫ້.
ໂດຍ.
ເຮົາບອກຈັກຄວາມຊິເວົ້າ.
ກໍຄືນ້ອງເວົ້າກໍມີເຫດຜົນຂອງນ້ອງເນາະ ໄປເຮົາກໍຊິໄປຢູ່ກັບຍ່າ ກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຊິປັບໂຕເຂົ້າຈັ່ງໃດເນາະ ເພາະວ່າ
ມັນຍັງບໍ່ຮູ້
ທາງອ້າຍເພິ່ນກໍໄປແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ.
ຄຳວ່າໄປຢູ່ນຳອ້າຍດີນະ ມັນຊິຢູ່ຢູ່.
ທຳອ້າຍຢູ່ນຳເນາະ.
ອ້າຍຢູ່ນຳ ບໍ່ປະ
ເວົ້າງ່າຍໆກໍເປັນຜົວ
ບໍ່ ອັນ ຖ້າເວົ້າວ່ານ້ອງເພິ່ນໄປກໍອ້າຍເພິ່ນຢູ່ນຳຈັກເຄິ່ງປີເນາະ ແບບໄດ້ບອກໄດ້ສອນວ່າການໃຊ້ຊີວິດຢູ່ນຳເພິ່ນ ນຳພໍ່ນຳແມ່ນີ້ ແບບໃດແບບໃດກໍອາດຊິເຂົ້າໃຈ ອາດຊິຢູ່ກັນໄດ້ປະມານນີ້ເນາະ.
ນີ້ລາວກໍວ່າລາວຊິໄປເດ້ ວັນທີເທົ່າໃດບຸ.
ອັນນີ້ພັດວ່າເອົານ້ອງເພິ່ນເມືອ ພັດວ່າໄປປະໄວ້ ພັດໄປປະກໍບໍ່ຢາກຄັກແລ້ວເນາະ ຄືນ້ອງເພິ່ນນະເນາະ.
ບໍ່ເຄີຍປ່ອຍລູກ.
ໂດຍ.
ແມ່ນຢູ່ ໄປໄດ້ຢູ່ບໍ່ໄດ້ກໍມາ ມາກໍມັນວ່າຢ້ານເສຍເພິ່ນຫັ້ນແຫຼະ ມັນວ່າ ມັນຕອບແມ່ນະ ເພິ່ນກໍເສຍຫາຍນຳເຮົາ ເຮົາມາ ມັນຊິມາໂລດ ເຮົາກໍຢ້ານເສຍຫາຍທາງອ້າຍ.
ແມ່ນ.
ຫັ້ນນະ ໂດຍ ຄຳໄປລອງກໍມັນບໍ່ໄປ.
ໂດຍ.
ຫັ້ນນະ ມັນຄຶດນັ້ນ ເພິ່ນແຕ່ງເຮົາໄດ້ຢາກມານະ ມາຢູ່ບໍ່ໄດ້ ບາງເທື່ອເຮົາຢູ່ບໍ່ໄດ້ ມາເດ້ ເພິ່ນດີຢູ່ ເຮົາຢາກມາ ບາງເທື່ອເຮົາຢາກມາກໍມີ ມັນວ່າ ເວົ້າຊິ.
ໂດຍ.
ເຮັດໄດ້ຊັ້ນ ເຮັດໄດ້ກໍມັນເດ້ ມັນຕອບໂລດ ໃຜບອກ.
ທີ່ຍັງບໍ່ເຂົ້າໃຈກໍເຂົ້າມາເບິ່ງຄລິບນີ້ກ່ອນເນາະ.
ຄລິບນີ້ມີຄຳຕອບເນາະ.
ແມ່ນ ຢ່າຟ້າວຈູ່ໂຈມນ້ອງຝ່າຍດຽວເນາະ.
ຕ້ອງມາຟັງຄລິບນີ້ກ່ອນເນາະ.
ແຕ່ວ່າຄືທາງເຮົາກໍເຂົ້າໄປເບິ່ງໃນຊ່ອງເນາະ ທີ່ເພິ່ນຖ່າຍທຳ ກໍຄືເຫັນວ່າຄອມເມັນກໍດີແດ່ບໍ່ດີແດ່ເນາະ. ເຮົາກໍວ່າ ກໍມາຖາມຄວາມຈິງ ມື້ນີ້ກໍຊິຮູ້ວ່າເລື່ອງລາວເປັນແບບໃດເນາະ. ກະແມ່ເພິ່ນກໍຊິເລົ່າໃຫ້ຟັງ ກະຄືໃນຄລິບນີ້ແຫຼະເນາະ ວ່າມັນເປັນມາແບບໃດ.
ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ແອ່ນ ບໍ່ໄດ້ລົມນັ່ງເຝົ້າກັນຢູ່.
ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ເວົ້າເລື່ອງຄ່າດອງຫຍັງເລີຍ.
ບໍ່ໄດ້ເວົ້າຄ່າດອງຄ່າຫຍັງແລ້ວ ມາແລ້ວເພິ່ນກໍຖາມວ່ານ້ອງໜິງບໍ່ໄປແລ້ວ ເພິ່ນກໍ
ຢ່າໂລດບໍ່?
เพิ่นก็บ่ได้เว้ากับเราหยังเนาะเฮาบ่ไป
อันนี้เพิ่นมาบ่ได้ว่าค่ารองสินสอดหยังเนาะ
เพิ่นบ่ได้มาถาม
เพิ่นบ่ได้ถามซ้ำเนาะ
ว่าเฮาสิเว้าไปก็กลายว่าเฮาก็เสนอเนาะ
เพิ่นก็ว่าเฮา
เฮาก็เสนอโพด
แม่นเฮาก็สิเฮาเป็นผู้หญิงเฮาก็ย้านเสียหายว่าซั่นเนาะ
สิว่ามาไหวมาขอน้องบ่ขนมตรงนี้เฮาก็บ่กล้าเว้า
แม่น
โดย
เพิ่นก็บ่ได้เว้าที่ใด
ถ้าเพิ่นมาเพิ่นเว้าว่าเท่าใดแม่ค่าดองน้องอยากขออยากแต่งอยากเมื่อ
เพิ่นก็ว่าเพิ่นมาเยี่ยมน้องนิ้งก็ว่ามาเยี่ยมน้องนิ้ง
โดยก็ตามเพิ่นเว้าว่าซั่นซะเนาะ
แม่น
โดย
ก็คือเพิ่นมาในมื้อนั่นน่ะมาเมื่อวานมื้อซืนนี่เพิ่นบ่ได้มานามว่าจะมาขอน้องนิ้งเพิ่นยังมาหลินมาเที่ยวมาหัวซื่อๆบ่
เพิ่นว่ามาแวมาถึงมาถามเบิ่งบ่ได้เว้าเรื่องของมาถามว่าน้องนิ้งสิเอาเมื่อพุ่นบ่คือบ่เมื่อจังว่า น้องนิ้งมันว่าบ่เมื่อแหละจักเป็นนี่ใดแหละเพิ่นก็บ่ยอมอยู่น้องนิ้งให้อยู่เพิ่นก็บ่อยู่
โดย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 เมียง
เราคือตอบ
แล้วน้องก็ให้ได้มันคนแบบคนบ่รักบ่แหลมว่าซั่นสาคนไปแค่มากับผู้ว่าก็ว่าโง่เพราะนั้นมันบ่ฉลาด
โดย
คำเว้าหลายก็ให้ซื่อมันคนบ่ไปใส่
มันจะเอาเงินมาลา
คำแม่สิไล่ไปก็คบมันบ่ได้นะ
โดยโดย
พ่อแม่นี่มันโอเคบ่แหละไอ้น้องน่ะให้เอาน่ะ
แต่แต่ลูกคือแต่ลูก
โดย
คำอยู่อ่ะ
ว่าจั่งใด
อยู่ให้เวลาอยู่ก็สิไล่อยู่อ้ายบ่ให้เวลาอยู่นำ
มาพวกเราคลิปเนาะคลิปนี้มีคำตอบ
แม่นกระทั่งแม่เพิ่นก็ได้เล่ามาเบิดทุกอย่างแล้วเนาะแม่เนาะ
แม่น
อ่ะทางแม่ก็เพื่อให้แม่เพิ่น
สบายดีเด้อ
โดย
อ้าว
อันนี้ก็เป็นทางสาวดวงเด้อให้แม่เพิ่นเนาะ
ดีมีแฮง
โดย
เออตัวดีตัวเล่นนะให้ร่ำให้รวยสู้ไปเรื่อย
จ้ะ
สาธุ
กันเนาะ
ทางเฮาก็สิได้จบคลิปลงเนาะและขอบใจแม่หลายๆที่มาโอ้ลมกับพวกเฮาเนาะ
โดยโดย
เสียสละมาโอ้ลมเนาะเพื่อเสียเวลาก็ขอขอบมุกขอบใจแม่เพิ่นหลายๆเด้อเนาะ
ทางเฮาก็สิได้จบคลิป
จบคลิปเพียงแค่นี้เนาะ
เท่านี้เนาะโดยสบายดี
สบายดี
ๆ